สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Pacify นะครับ ซึ่งซื้อมา นี่คือเป็นเกมที่เล่นไม่คุ้มชิบหายเลย เล่นกันไปแค่คนละสามรอบไม่ดีคนละสองรอบได้บางเป้ คือเล่นตอนที่เล่นคลิปแรกไปใช่ไหมกับไอ้คลิปลุงฟาร์มของเป้อะ
<chuckles>
สำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปของเป้นะครับ ก็ไปดูของคลิปของเป้ก็ได้นะครับ จะทิ้งสัญลักษณ์ตัว ไอ ไว้ได้มุมขวาด้านบนนะครับ ด้านบนอะไรด้านบนนะครับ ก็ไปกดคลิกเอา
เออ ครับผมทางนี้เลยนะครับทางทางขวาบนเลยนะมองมองเลยนะ ไอเออโอเค
พร้อมยังอะ เป้ผมว่าผมขอกินน้ำเตรียมใจแป๊บนึง
อ่า ได้ <clears throat>
เสร็จแล้วไป
<chuckles> กินน้ำเลยชักว่าวไอ้เหี้ย
ทำไมวะ ถ้าใครอยากดูคนเล่นเกมดีนะครับ ก็ไปดูช่องเป้ได้นะครับ ช่องผมไม่แคสได้กันผมผมออกเกมนอนแล้วเป้ได้ไปคนเดียวนะเคนะ
<chuckles>
เราถึงแล้ว
ห้อง
แม่มดที่นี่
ใคร ไอ้เนี่ย
ทำให้เธออ่อนแอลงแล้วก็กลับระวังด้วย
<clears throat>
เพราะว่า นี่ไม่ใช่เคสแรกที่มาขับไล่เขา แต่ก็รอดไปได้ ทีนี้ก็ไปสำรวจพื้นที่ได้แล้ว โอ้โห ไม่เป้ เราไม่ใช่เคสแรกเว้ย
เฮ้ยมึงใส่หมวกใส่หมวกได้วะ <chuckles> มึงใส่แบบฮีฮี
เป้เขาบอกว่ามันไม่ใช่เคสแรกที่แบบมาถึงได้แบบปัดเป่าได้ คือแสดงว่าเคยมีคนมาปัดเป่าแล้วได้แบบตายห่า ถ้าใครก็ตามที่เข้าไปในป่านี้ จะไปวันได้กลับมาอีก เพราะฉะนั้นโปรดอยู่ที่ห่างเข้าไว้
<clears throat>
เพราะว่าเธอจะพาคุณไปตลอดกาล
เออผมอยู่ที่ไหน
เฮ้ยดอกไม้แดง
แต่มันเป็น
นี่มันเฮ้ยแสดงว่ามันต้องถอนดอกไม้แน่เลยมันบอกว่าดอกไม้ยากที่จะเอาออก
โอเค
แน่นอน แน่นอน
ในป่าลึก้
อู
ป่าทึบป่าแม่งทึบชิบหายเลย
เป้เจอกันไกลเจอกันไกล
<chuckles>
ว้าว
กรรไกรของใครเฮ้ยไอ้เหี้ย
กันไกลขายผ้าไหมขายสองใบสองบาทห้าสิบ
ไม่นะอับดุลอับดุลอีกแล้ว
<laughs> เฮ้ยคิวนี่มันก็คิวไม่สิโอ้ไม่
อันนี้ก็ได้เป็นซีอีโอ
ไม่
ไอ้เอ้ยบริษัทล่มสลาย
ไม่
เหรอ
เราแสดงอันนี้ไง ที่เขาบอกมีเคสมา ไม่ใช่เคสแรกก็คือเนี่ยซี อี โอกับอับดุลมาปัดเป่าก่อนเราแล้วเว้ย
อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็น L กับไอ้นี่นะแคนนี่
ฮีโร่ แคนนี่เหรอ ชื่อนั้นเหรอ
<clears throat>
เฮ้ยขอน้องตัดต้นไม้ก่อนได้ไหมเป้มามาตรงต้นไม้ก่อนแบบนี้นี่มันน่าจะตัดได้นะ
อ่าฮะ
อุ้ยตัดได้จริงด้วย ตัดแม่งให้หมด
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดหยุดก่อนผมขอเช็คเสียงนี่ก่อนนะ <chuckles>
ไปเห็นไอ้ยอดไม้ด้านบนปะแม่งแก่แม่งงอกเห็นปะสีขาวเลย
<clears throat> ต้นไม้เถา ดอกไม้ให้เธอ
กาเหรอ
อะอะไรอ่ะ
กาเห รอ
What the fuck หมา
เฮ้ยหมาเนี่ยนะ
หมาดำ
แม่มดเลี้ยงหมา
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ต้องต้องไอเนี่ยต้องเอากุญแจมาเปิด เว้ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจเสียงนั่นไง <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยแบล็กไอ้แบล็กแบล็กมาอยู่ในข้างในนั่นลูก
เฮ้ยมีบ้านมีบ้านมีบ้านสะอาดด้วยเป้
เฮ้ยหมาน่ารัก
เป้ตรงนี้ตรงนี้มีมีบ้านสะอาดอยู่
นอน ไหนบ้านฟาดเฮ้ยหมาน่ารักมากเลย
เนี่ยบ้านสะอาดกระท่อมสะอาด
ดูมันโดดดิดูมันโดดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเป้เป้มึงเห็นเงาป่ะ
เฮ้ย What the shit What the shit What the fuck
ใช่ป่ะ เห็นเหมือนกันป่ะ แม่งเหมือนมี มันเหมือนมีเงากินอยู่อะใช่ป่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ยเหมือนเปียบเลยดูดิ นั่นมันเงาอะไรอ่ะ พื้นก็ไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่เราหันหลังแล้วเราเดินไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเดินตามเรามานะเว้ย
เฮ้ยนี่กันไกลโอเค
มันจะไม่เดินตามเราใช่ป่ะ
ผมได้กันไกล
หรือดอกไม้เอาไว้เอาไว้ปกป้องกันตัวว่าแบบประมาณว่าผีแบบมาขอเราแต่งงานเงี้ย
Rose you marry me
แน่ๆเลยเป้ดอกไม้น่าจะเหมือนไว้ป้องกันตัว
เราเล่นมาเยอะใช่ไหมเรารู้ concept concept ของผู้สร้างเกมอ่ะมันจะมีอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่มันเดินตามกลับมานะอุ้ยอุ้ยเสียงเปลี่ยน
ของป้องกัน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยแม่งเออเหมือน Phasmophobia เลยเป้เนี่ยนะสิ่งที่มึงจะเจอเมื่อมึงซื้อ Phasmophobia มาเล่นมึงพร้อมหรือยัง
ได้ เดือนหน้าเฮ้ยเดือนหน้าเจอกันไอ้เหี้ยมันมาตามไอ้เนี่ยมันเป็นเงาอ่ะ
เฮ้ย มึงพร้อมยังเป้ Phasmophobia มันจะเอออย่างเงี้ยไรหลังมึงละเออเออ
ได้เลย
เออไกลไหม
หุ้ยตุ๊กตาฟาง หุ่นวูดู
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะนี่ไงกูบอกแล้วเห็นไหม
แม่มึงไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย
ตัดดอกไม้เลยมึงตัดดอกไม้เลย
เฮ้ย
นั่นแหละมันจะว่ามานะมันก็จะแบบ เช้าลงใส่มึงอ่ะ
กูเก็บตุ๊กตาว่ามันเอากูเลยอ่ะอาร์ตตุ๊กตาตรงนี้มี
ไม่
อาร์ตอาร์ตอาร์ตมันเป็นเงาเฮ้ยเฮ้ยมึงเอ้ย
ไม่ไอ้เหี้ยทางตัด
เฮ้ยมันตามกูด้วยเหี้ยพ่อมึงตายอย่ามาตามกู
ทางตัดในชีวิต
กูไม่รู้จักมึงกูฆ่าพ่อมึงเลย
เช่วยกูที
มันตามกูด้วยไอ้เหี้ย มันมีหลายตัววะ
กูไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน
อาร์ตอาร์ตมันเดินตามกู เห็นไหมนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ
เอ๊ะจะทำไงอ่ะ
เฮ้ยจุกจุกไอสัตว์อืมอืมมาดิ เฮ้ยมันมีหลายตัวไออาร์ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งอย่างนี้เลยอ่ะมันวิ่งอย่างนี้เลยอ๋อมัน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 ห่วงตุ๊กตา
มันหักคอกูเหรอ เอาเอาตุ๊กตากลับเหรอ
อ๋อไอ้พวกนี้มันห่วงตุ๊กตาโอเคโอเค
เป้เป้ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูตัวเตี้ยลงอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะรู้สึกว่ากูตัวเตี้ยลง
แม่มึงอ่ะไอสัตว์น่ากลัว ใครบอกพวกกู พวกกูกรีดเฟกนี่มึงมาเล่นเองเหรอนะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เฟกการแสดงการแสดง
อ๋ออ๋ออ๋อเราเฟกเราโทษ
เป้ทำไมหันมาดูกูตัวกูทีขอร้องตัวเตี้ยลงเปล่าวะ
ไม่ไม่มึงมีหนวดด้วยอะ
เฮ้ยเตี้ยลงดิเนี่ยกูได้มุมมองหน้าจอกูสูงเท่ากับเท่ากับสะดือมึงเองนะเว้ย
ไม่มึงเตี้ยอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะฝันสูงดิ
ไม่ มันไม่จริง
<laughs> เตี้ยก็เตี้ยอยู่เหมือนเดิมเลย
นี่มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่ แม่มดถูกสะกดที่นี่ว้าแม่มาไหนไปฮะ
แม่มึงไอ้เหี้ย อาร์ตอาร์ตดอกไม้อยู่นี่ ดอกไม้มันมีหมดนะเนี่ยอาร์ต
เหี้ยแล้วมึงก็ไปบอกกูช้าไปมึงบอกว่าแม่มดโดนสะกดตรงนี้มึงบอกตอนมันพุ่งมาหากูแล้วอ่ะตอนแรกนึกว่าใยแมงมุม อุ้ยอุ้ยอะไรดังตึงอ่ะเป้มึงทำอะไรอะไรดังตึงอุ้ยแม่งมีคนเลยแม่งมีอะไรเงาเลยดูดิโอ้โหแม่งยืนล้อเลย
เออ ไม่ได้ทำ
วันหนึ่งฉันอยู่ที่บ้านบนเตียงของฉันนั้นในวันต่อมาฉันก็ตื่นขึ้นที่นี่
เฮ้ยเฮ้ยอัด
เฮ้ยอะไรอ่ะกูถอดหูฟังเลยแม่ง
ผีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดอกไม้เป้พากูไปดีพากูไปพากูไปหาดอกไม้อยู่ไหน
<laughs> ดอกไม้ ดอก กุหลาบร้อยอะไรนะมันร้องยังไงวะกุหลาบ
เป้ขอร้องมึงอยู่ไหนอ่ะแม่
ไม่เป็นไรมึงเป็นไร
มาแดกกู
กูไปแล้ว
มาแดกกู
แล้วชุบมึงไงวะเนี่ย
ให้กูกลายเป็นหนูเลยด่านนี้กูกลายเป็นหนู
<laughs>
กูจะคิดกูจะคิดกูจะคิดหนุ่มบนไฟฉายได้ด้วย
ข้างนอก <laughs> หนูเปิดไว้ เจ้าตาทุย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านที่เดิมแต่มึงน่ารักจังวะอาร์ต
ผีบ้า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
เฮ้ยอย่ากระโดดได้เลยสัส ตาทุยเออโง่ไอ้ชั่ว
มันบอกว่าตอนนี้เป็นจุดที่ผนึกแม่มด เฮ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้าอัด
เอ้า ฮะ
อัดลงอ่ะมึงชุบได้เฮ้ย
เอ้ากูลงน้ำแล้วกูรอดเหรอ
เหี้ย อัดก่อนหน่อยเฮ้ยคิดถึง
君の。
จัง
แต่กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มีดอกไม้
<laughs> ตอกไว้อยู่เลยมึงตายตรงไหนวะ
กูไม่มี ในบ้าน
ตายในบ้านใช่ไหม
น้ำมัน
หมาโคตรเหี้ยเลย เฮ้ยอัดอัดมันมาแล้ว
อุ้ยว่ามุงมาดีงออโมอโมจะได้ปุ่มก็ได้ดู
Among Us
ตึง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 
เปิดเพลงอัด วิ่ง
อุ้ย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 
เอ้ามันล็อก
โอ้
บ้านนะไอ้เหี้ย
ย โอ้ย กูนอนกูฟังหรอก
ไม่นะอัด
กูไม่เล่นละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูวิ่งทันจะปิดบล็อกเลยเนี่ย
กูไม่เล่นแล้วกูถอดหูฟังด้วยกูไม่เล่นกูไม่เล่นอ่ะกูไม่เล่น
ไอ้เหี้ย กูวิ่งออกปุ๊บแม่งบล็อกเลยเหี้ย
ไปเปิดประตูให้หน่อยดิ
ก็ เฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
อย่าอย่าอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก
อ่ะ
มีสติ
ได้ ได้ได้ได้
อันนี้นี่นี่
อ๋อนี่ไงห้องที่เราตาย
นี่ไง
ห้องที่เราตายไงเป้
เดี๋ยวช้าเดี๋ยวกูนำเอง
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอาวิ่ง
ฝุ่นทราย
เฮ้ยห้องปรุงยา
วิหารแม่มด
ว้าว
ปาคดา
ว้าว
ปอดอาชิเมน
ของเพียบเลยกินเหล้า
ไหน
กินได้หมดเลยยาอะไรอืมกลายเป็นฮัก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอ่ะเอ้า
สวิปพอยชั่นน้ำยาวิ่งเร็ว
อุ้ย
วิ่งเร็วดุดดังลม
เอาแล้วกูเลือกไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่
อาร์ตวิ่งตามกูมา
กูก้าวไม่ออกกูก้าวขาไม่ออก
ไอ้เหี้ย
อยู่กูกูวิ่งขึ้นชั้นบนเลย เอ๊ะกูวิ่งฝ่าไปไม่ได้ขอร้อง มาห้องแม่ว้าว้ามามามาเป็นเงาอ่ะมามาเป็นเงาอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ว้า
สวัสดีอาร์ต
แม่มึงอ่ะ
วิ่ง
เว้ยตามหลังมึงไป
อ้าดูกูโดนแดก เผาไม่ไง เผาได้ไหมอาร์ตขาดอะไรอ่ะ
อันนึงมันต้องรอให้เสร็จก่อนมั้ง Have an elegant door to wick นี่ไง หางหมาไม่ใช่หรอ
เอ้ากูไปเก็บหุ่นมาทำไมเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยมันเดินมาผลักกูนะเนี่ย
เอ้ากูไปเก็บหุ่นมาทำไม
ไอ้ตุ๊กตาขาวหรือบอกอย่าบอกนะว่าเอาไว้ให้แม่มดอะ
โอ้ยเออว่ะไอ้เหี้ยกลายเป็นตุ๊กตาขาวอ่ะเออมึงไปหยิบตุ๊กตาขาวบนบ่อมาใช่ไหมเมื่อกี้
เออเป้เป้มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงตุ๊กตามันกำลังจะลอยต่อยมึงอยู่อะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
กูเดินตามตุ๊ก
เออว่ะเอ้ยเราต้องเอาตุ๊กตาขาวเสียบไก่ย่างตรงนั้นแน่เลย นี่ไงเสียบอีกตัวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว
อืมกูแทงกูแทงกูแทง
สิบเอ็ดตัวเลยเหรอวะ
อุ้ย
มันเจ็บปวดมันเจ็บปวด
เป้ไฟกูติดติดดับดับแฟโมโฟเบีย
ตุ๊กตารีบขึ้นมาสิวะ
เอาเอาไอ้เหี้ยมันดักผลักกู
<laughs>
มันดักผลักกู ไฟไฟดับไฟติดดับไฟติดดับมันติดติดดับดับ
ตัวมันติดหรือมันเจ้า
มันจะดับดับดับ
เติมเติม
ลันแก๊ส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  for the fun and
อ๋อต้องมีตุ๊กต้องมีกรรไกรเพื่อทำทุกอย่างเลยนี่หว่า
you can ว้า
<laughs> เฮ้ยไม่มีดอกไม้เดี๋ยวกูยืนหัวเราะทำเหี้ยเลย
มึงทิ่มมันทิ่มมันมึงทิ่มมันใช่ปะ
เออกูที่มันตอนมันหลอกกูพอดีอะ <coughs> ไหนไม่กี่ตัวเองอาร์ต
ไปมาตรงกูนะมาตรงกูนะมาตรงกูนะมามามามันมามันมามันมาแม่ง
เดี๋ยวเพิ่งกูกำลังไปชุบ ฉันกำลังไปไหนเปรตเอ้ย
ไม่ไม่หลังอ่ะ เอ้า
ไอ้เหี้ย เอ้า
<laughs> ตายอ่ะหมด
อ้าไม่
โอ้โห
นั่นแหละทุย
ลงเลย
ไอ้เหี้ยกลายเป็นหนู <laughs> อ ร่อยเลยมึงเอ้ยเหี้ย
โอ้ โหยังจะเท่อีก
<laughs>
ไม่เล่นแล้วเว้ย
อ๋อไอ้เหี้ย เฮ้ยเกือบจะเกือบชนะแล้วแต่แต่วันนี้กูพอแค่นี้ก่อน
ภารกิจล้มเหลวครับก็ คุณผมยกชัยชนะให้กับคุณป้าตาค้ำไปเลยครับ
ใครเล่นผ่านนะ มึงมาเล่นให้กูดูหน่อยมึงเล่นกันยังไงวะ
ไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。